วันนี้นะคะอังก็ได้ทำจมูกโอเพ่นทำเป็นแก้สารเหลวนะคะ ก็คือเอาสารเหลวออกจากจมูกนะคะ เอาออกแล้วก็มาใส่ซิลิโคนใหม่นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ แล้วนะคะ ครบรอบวันตัดไหมด้านในนะคะ วันนี้อังก็จะมาตัดไหมที่โรมาคลินิกนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องอังมาตัดไหมเนาะตัดไหมแก้จมูกโอเพ่นสิบสี่วันนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ของน้องอังจะเป็นขูดสารเหลวด้วยเนาะถือว่าช้ำน้อยมากนะคะ
ใช่
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ วันนี้ก็บวมน้อยแล้วค่ะ แล้วก็ไม่เจ็บเลยตอนทำก็ไม่เจ็บด้วยค่ะ
อืม
ก็คือแบบว่าเรารู้สึกว่าตัวเองรู้สึกว่าบวมน้อย เพราะว่าเคยไปดูแบบว่าเพื่อนคนอื่นที่เขาทำเหมือนกัน แต่เขาบวมมากแล้วก็ช้ำเยอะค่ะแต่ว่า
ในกรณีเคสขูดสารเหลวใช่ไหมคะ ก็จะช้ำมากและบวมมากเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อันนี้คือสองสัปดาห์สิบสี่วัน
ก็คือประคบแค่วันสองวันแรก เพราะคิดว่าตัวเองไม่บวม
อืม
จมูกไม่บวม แล้วก็ไม่ค่อยช้ำมาก อังก็เลยไม่ค่อย
เขียวไหม
ไม่ค่อยจะประคบค่ะ
เขียวมากไหมคะหลังทำ
ไม่เขียวนะคะ รู้สึกว่าไม่เขียว ไม่เขียวเลย
ไม่เขียวมากเนาะบวมนิดเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบวมนิดเดียว
ปกติเคสขูดสารเหลวก็จะบวมมากดูนะคะ
ตอนนั้นน่าจะฉีดได้ประมาณสักสิบปีแล้วค่ะ
อื
ก็คือแบบมันย้อยแล้วอ่ะพี่
ม
ก็เลยตอนแรกก็หาคลินิกอยู่ค่ะ แล้วพอดีก็เลยเลือกมาเป็นเอ่อโรมาคลินิกค่ะ
อืมเดี๋ยววันนี้นะคะ วันนี้น้องจะมาตัดไหมสิบสี่วัน เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากตัดไหมแล้วลองมาถ่ายรูปสวยๆกันเนาะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ อังก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ท่านไหนที่เคยไปฉีดสารเหลวมาบอกเลยว่านะคะ ถึง ถึงจะอยู่กับเราตลอดชีวิตนะคะ แต่ว่าบอกเลยนะคะว่ามันไม่ดีมากๆนะคะ เพราะว่านานๆไปนะคะ เหมือนอย่างเคสอังนี่สิบปีอ่ะแล้วทีนี้มันจะเริ่มค่อยๆย้อยลงมาตรงด้าน ตรงด้านเนี่ยค่ะ ปลายจมูกเลยนะคะ ท่านไหนนะคะที่กังวลอยู่เคยไปฉีดมาแล้ว จมูกอ่ะเริ่มย้อยหรือว่าเริ่มแดงนะคะ อังแนะนำเลยนะคะ หมอตั้มนะคลินิกหมอตั้มนะคะโรมาคลินิกนะคะ มาทำกันได้เลยนะคะ บริการดีมากทุกคนบริการดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นกันเองนะคะ พี่ๆที่นี่เป็นกันเองมากๆอ่าแล้วก็เวลาทำนะคะ บอกเลยว่าใครที่กลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัว อังบอกเลยว่าไม่เจ็บนะคะ <laughs> อันนี้ประสบการณ์ตัวเองเลยนะคะ ไม่เจ็บแล้วก็ มันถามว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดหลังหลังยาชาหมดฤทธิ์มันจะเจ็บ แต่อังรู้สึกว่ามันมันมันเป็นอะไรที่แบบว่าเจ็บเจ็บที่น้อยมากนะคะ เพราะว่าเขาจะมียาให้กลับกลับไปทานนะคะ ทานทุกๆสี่ชั่วโมง ถ้าเรารู้สึกปวดหรือว่าเจ็บอะไรเงี้ย เราก็ทานทานไว้นะคะ ทานไว้แล้วก็จะไม่ปวดไม่เจ็บด้วยค่ะ แนะนำเลยนะคะ หมอตั้มคลินิกมาทำกันเยอะๆเลยนะคะ